คุณผู้ชมครับ กิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดวันนี้พาไปแนะนำให้รู้จักกับร้านนี้ครับ
ค่ะ
นี่เลยฮะคุณสุภัสราร้านกล้วยเคลือบช็อกโกแลตจากร้าน
อุ้ย
mr.banana
ไม่เคยเห็น
อะไรนะ
ไม่เคยเห็น
โอ้ไม่เคยเห็นแหม
<laughs>
ชอบทานกล้วยนะเราเนี่ย
อร่อยหวานด
อร่อยหวานีมันชอบอยู่แล้วใครก็ชอบคุณผู้ชมจะบอกแบบนี้ครับร้านเขาเนี่ยมีไอเดียในการเอากล้วยเล็บมือนางครับของขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรมาต่อยอดสินค้าด้วยการนำกล้วยอบธรรมชาติมาเคลือบช็อกโกแลตแล้วคิดค้นหารสชาติต่างๆถึง11รสชาติสุภัสรา
โอ้โหกินหมด11กล้วยเลยเหรอเนี่ย
นี่ครับเขาบอกว่ามีรสชาติแบบธรรมชาติก็กล้วยเล็บมือนางอบธรรมชาตินี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีกล้วยน้ำว้าคลุกงาดาร์กช็อกโกแลต white chocolate mint chocolate นมกาแฟเขาบอกว่ากาแฟเขาทะลุชุมพรเลยนะโอ้โหของดีของดีแล้วนอกจากนี้ยังมีรสสตรอเบอรี่เอาใจสาวๆชาไทยไหมชาเขียวก็มา
หุย โอ้ย
หรือจะโอริโอ
อันนี้ได้เลย
โอ โอ
ที่ เอ้ยโอฮะโออันนี้นี่โอริโอเห็นในภาพนี้
เอาโปรโมชั่นเขามีนะ3กล่อง175บาท5กล่อง290บาท10 กล่องไปเลย575บาทครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้อ้าวถ่ายรูปพร้อมกัน1
ค่ะ
2 3แชะ
แชะ
อ้าวใครที่จดไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะสั่งมาทานก็ไปกันได้นะครับใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีว
มีให้ดูแน่นอนใครดูไม่ทันเนี่ยนะคะพวกเราก็ถ้าใครอยากจะให้เราโปรโมทร้านแบบนี้
ี ใช่
ก็ฝากร้านได้เหมือนกันเนาะ
ฝากร้านกันมาได้นะครับรูปภาพส่งกันมา 2-3 ภาพหรือว่าคลิปเนี่ยไม่เกิน1นาทีช่องทางนี้นะส่งให้ถูกนะ Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีคืออย่างนี้ สุภัสรา
ค่ะ
เราเล่าข่าวอย่างเงี้ยทุกวันอะหลายๆคนเข้าใจผิดส่งมาทาง Facebook Fanpage ตลอดข่าว
ไม่ส่งไปที่เพจหลักไทยรัฐทีวีและบอกว่าขอรีวิวหน่อย
ให้ถูกเพจนะจ๊ะ